สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกตามเคยครับ ผมมีทรัพย์ร่ำรวยนะครับ ผมมีทรัพย์ร่ำรวยก็ได้มา หาท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะในการสร้างคลิปเหรียญนะฮะ วันนี้นะครับจะเป็นเหรียญอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันนะครับอ่า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับอ่า เราไปดูเหรียญพร้อมๆกันเลยครับผม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเหรียญสองบาทของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับผม อ่าเหรียญนี้นะครับมีการผลิตถึง แปดแสน เหรียญเลยนะครับผม อ่านะครับผม เป็นที่ระลึกนะครับเหรียญนี้ใน เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาลัย เกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับอ่า ครับผม นะประกาศใช้นะครับวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ใครมีนะครับผมอย่าลืมนำมาขายให้ผมได้เลยนะครับผมเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม อ่าถ้าผ่านการใช้งานตามสภาพเหรียญเลยนะครับผมอ่าข้างล่างนะครับมีข้อความบอกว่าราคา สอง บาทนะครับผมดูดีๆนะครับมันจะมีอยู่สองเหรียญนะครับคือ เหรียญสองบาทกับเหรียญสามร้อยนะครับผมอ่า ผมรับซื้อสิบเหรียญเท่านั้นนะครับใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปครับผม ขอบคุณครับ